ครับ เออ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ และ Lea Rathalos กับเกมเอ่อ Resident Evil ไฟว์ part สองรอบนี้ผมเปลี่ยนไมค์มาแล้ว โอ้ยยิงยิงยิงแม่งเลยยิงแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ย
ตลกวะ
ยิงยิงใครวะ โอ้ยรายการตัวด้วยโอ้ยโอ้ยิงหัวกันมันเลย โอ้เลือดอาบโอ้ยิงเอ้ยเฮ้ยมึงมึงรายการตัวกันไปเอ้ย ยิงแม่งยิงแม่งจากกูนอฟนี่ยิงแม่งยิงจากกูนอฟ ไอ้ยมึงลืมอะไรปะเนี่ย มึงลืมอะไรปะเนี่ย เออมึงลืม
มึงยิงกูอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยมึงหยุดยิงยิงแม่งยิงแม่ง
โอ้ย
ไปเถอะไร้สาระพอ
ยังไม่ไปกัน
ไปเถอะไร้สาระพอละโอ้ยยังแม่งยิงกูอีกกูกดตีกูใช่ไหมล่ะอ๋อได้ได้ได้มึงได้ มึงไปไหนแล้ววะมึงก็ว้าวมึงก็อะไรที่มึงก็
ไปแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งกวนตีนเลย เออมึงลืมมึงลืมอะไรเปล่ามึงลืมอะไรเปล่า
อ๋อโอเคอยู่ตอนนี้ ผมอยู่กับ
คุณสิครับไม่ใช่ผมครับคุณอยู่กับครับคุณอยู่กับสิครับโอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
Lea Rathalos
Lea Rathalos ชื่อกูครับเออ
หัวร้อนนะครับ
ครับยังไงต่อดูกันต่อเลยโอ้ย
ลงไปเก็บสิครับ
กูเก็บอยู่เนี่ยมึงก็ขึ้นไปรอก่อนแป๊บนึง โอ้ยเฮ้ยมึงยิงกูอีกอืมอืมอืม อืม Terminator เว้ยยิงไม่ตาย
โอ้โห
Resident Terminator
ป่านนี้ยิงตายกูว่าตายตั้งแต่ตรงแรกแล้ว
Resident Terminator
แต่วินเนเตอร์มากแต่โดนผีตบตายอ่ะ
ยิงกันไม่ตายเลยแต่เดินแต่เจอกระสุนเอเคอีกฝ่ายยิงเลือดแล้ว
ยิงกันไม่ตายโดนผีตบตาย
โอ้แม่งนานนานโอ้ yes โอ้ yeah เราฟังเพลงรอกันดีกว่าโอ้ yes เอาละครับตอนนี้ผมก็นั่งฟังเพลงจบไปหนึ่งเพลงแล้วนะครับโอเคมันยังไม่มากันเลยโอ้
จบแล้วเหรอครับเนี่ย
ทีวีไซส์ไปเลย
ค่อยๆเปิดครับมีสุภาพ
จะ มึงจะเล่นเป็นภาคหนึ่งทำไมวะไอ้นี่
โดให้หมดครับ
โอ้แม่งแลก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 ขึ้นไปแล้วเนี่ยโอ้ โอ้ yes มีอะไรอ่ะตั้งแม่งปล่อยแม่งไปไม่ต้องไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่เคยเก็บกุญแจไม่มีของอยู่แล้ว
แล้ว เออ เจอเราเคยเจอป้าแก่ๆคนนึงครับนี่หัวแตกเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเครื่องกูแหลกมาหนึ่ง หนึ่งไปหนึ่งหนึ่ง
เออเออ
กูลืมปิดตรงนี้ ลืมปิดนี่นี่ไปหนึ่งปิดลืมปิดเยอะเลย โอเคลุยกันต่อเลยลุยกันต่อเว้ยโอ้ yes
หมัดแม่งแรงมาก
ยิงแม่ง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 ไม่ตายไม่โดน หมัดแม่งต่อยแล้วหัวแตกคิดดูอะ
แม่งต่อยหัวแตก
โอ้โหแม่งหมัดโคตรแรงอะ แรงกับปลาเกียวอะ โอเคมึงอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเก็บกุญแจโดนลูกซองเปล่าลูกซองกูมีละ
ฮะ
โดนลูกซองเปล่ารอบนี้โดนลูกซองเปล่า
ขี้เกียจเหรอไม่เอา
เออช่างแม่งเถอะกูก็ไม่เอาละ เอ้ยกระสุนลูกซองกู
ไม่เอานี่
กู กวนตีนกวนตีนกูใช่ปะกวนตีนกูใช่ปะ
ผมจะ ไรโดหมดอ่ะ นี่
แม่งโดมาเลย โดโด
เจอไรโดหมดอ่ะ
โดโดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแม่งยิงแม่ง เสร็จกูว่ะตัวเนี้ย เฮ้ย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 ชาวล็อกชาวล็อกแม่งแม่งสาวกพี่เบ ยิงแม่งเลยนี่หัวแตก
พ่อระเบิดชาวล็อกนี่เอง
เยอะ เฮ้ยกระสุนเต็มว่ะมาหนึ่ง ตอนนี้เขาจะขึ้นไปโดของนะครับโอ้แย่ ว่าแต่สเปซ ยิงหน้าจอ
<laughs> นี่การโดตังก่อนนะ
เฮ้ย เออ เออหัวแตกเออแม่งแหลกวันนี้ทำไมมันแหลกจังวะ
ไม่รู้
เครื่องกูเป็นอะไรวะ
ยังไหลลื่นอยู่เลยเนี่ย
เครื่องกูเป็นอะไรวะเนี่ย ไปกันต่อเลยโอ้ yes ก็เลยโอ้
ซึ่งกูนี่กูซื้อได้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วมั้ง
yes เปลี่ยนคอมนี่เอง มอนพ่อ
<laughs>
เอาละครับนานครับรอบนี้นานครับรอกัน
เงียบแบบ
เยี่ยมเลยรอกันโอ้ย กูลงอะไรไปบ้างเนี่ยโอ้ยมาแล้ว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 ข้าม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 
ยิงโดนตีหลี่ครับ
โอ้ย มันไม่ง่ายเลยได้ตีดีจนเพื่อนตัวที่เพื่อนไม่รู้โอ้ yes แค่
<laughs>
โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
โอ้ shit เจอเยี่ยนี่อีกแล้วเหรอ
จะโหลดอีกทำไมวะมึงเดินขึ้นบันไดมึงยังโหลดเลย ตายแล้วนี่มันตั้งแต่ภาคไหน
เอ้ยมาแล้วยิงแม่ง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 เออตาย
โอ้ยกูโดนกูอีก โอ้ยกะลี
กูไม่เกี่ยวนะ
กูดักยิงข้างล่างก่อนกูรู้แม่งมา
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะเอ้ย อืม
แตก
ยิงแม่งด้วย sniper ดับนอฟ yes
บวกแม่งนะครับบวก
บวกบวกอะไรเฮ้ยข้างหลังข้างหลังหลัง
เดี๋ยวกูดูข้างใน
โอเคฝากด้วย อีป้ามาป้ามาเย้
ป้าบ้าป้าบ้า
เย้
ของเขิงไม่เก็บวิ่งอย่างเดียวเลยครับ
วิ่งอย่างเดียวครับหน้าที่ของเราคือวิ่งครับยูเซนโบ cutscene ครับเราไม่ให้คุณดูแบบคลิปที่แล้วครับโอ้ yes
เหรียญฟ้ามีเก็บแต่กูหาไม่เจอเจอแค่บางด่าน
เฮ้ยเนจิตายแล้วเหรอวะ
ฮะ
นารูโตะอ่ะ
ตายแล้ว
อ้าว มันเริ่มตายกันทีละตัวแล้ววะ
<laughs> ค่อยๆตายไปมันไปช่วยน้องกันกับนารูโตะ
อืม เฮ้ยแม่งนานว่ะ แม่งเบิกแม่งโหลดนานว่ะพวกนี้ไม่ไหวนะ
เออ
ฉากนี้แม่งโหลดนานมากอะว่าคนดูแม่งรอกันจนเบื่อแน่นอน
<laughs>
กูฟังบัวลอยรอก็ได้ว่าไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหสักพักผมก็จะ
เตอเด้อเด้อเด้อเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขย่าเขย่าคอม
yes
<laughs> หยิบมาข้างข้างข้างคอมมาฮะ
เออ เตอเด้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 อเตอเด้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 อเตอเด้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 อ
นี่ข่าวเล่าไม่ได้นะฟังเพลงนี้ไม่ใช่ฮะ
อะไรนะ เด็กที่เอ้ยเขาเปลี่ยนเป็นชาวล็อกแล้วนะเว้ยคาราบาวอ่ะ
อะไรนะ
เขาเปลี่ยนเป็นชาวล็อกแล้วเขาทุ่มกีตาร์
โอ้โห
ทุยนานแล้ว ไหนแล้วเนี่ย
นี่ก็ยังตายท่าเดิมครับ ไม่เปลี่ยนครับ
โอ้ยเชิต ไม่วันนี้เครื่องกูแหลกจังวะมาหนึ่ง
ไม่รู้ครับ
มาหนึ่งนะมาหนึ่ง ปรับ option อะไรกูกับมาหนึ่งแม่งอะไรวะ โอ้ยเชี่ย เครื่องกูเป็นอะไรวะมันแหลกแปลกๆอะวันนี้แม่ง โอ้ย มันมันแหลกจังวะแม่งเอ้ยมึงถีบปะโอ้มโอ้ม ถีบทำไมวะ วันตีนกู โดอีกลองโดไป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 
โดโด
จะบ้าพองอ่ะโคตรพอง โอ้ yes โอ้ข้ามข้ามข้าม โอ้ยเมื่อไหร่จะจบฉากนี้ทีวะแม่งแหลกไม่ไม่ไหวแล้วโว้ย ลูกซองโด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 
ยิงกูทำไมอ่ะ
ชาวล็อก
กูเป็น Terminator นะครับ
Terminator ยิงไม่ตาย Terminator ไม่ใช่เอาไม่เอามึงจะเปิดประตูให้กูทำไมเนี่ย น้ำใจดีน้ำใจดีน้ำใจดีเว้ย เปิดประตูให้กันน้ำใจดีเว้ย ยังเข้าใจเฮ้ยตอนนี้ไอ้ตัวนี้เราฆ่าเปล่าตอนนี้ โอโรบลอสฆ่าใช่ไหมเอา gem ใช่ไหมโอ้
ฆ่าดิครับเอาของครับโด
yes
เจอเลยโดหมดครับ
เจอโดครับโอ้ yes
ของของที่ขายได้กูโดหมดครับ
โดครับโอ้ yes
ชำนาญในการโดครับ
ฉากนี้แม่งเล่นออนไลน์เลยนะแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทางเลย
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
เล่นกับกล้องก็เป็นเหรอวะ
เป็นเป็นเป็นนานเลยล่ะเล่นจนเบื่อ รอจนเบื่อง่ายๆอ่ะ เอาละครับเราก็จะมาร้องเพลงบัวลอย แก้เครียดกัน <laughs> ทุย
<laughs> แม่งยัง now loading ไม่เลิกครับว่าตอนนี้มัน now loading แล้วมั้งครับเนี่ย
นาหลุดแล้วกูก็ว่ามันหลุดเหมือนกันนะครับมันแหลกๆเป็นปกติ
<laughs>
โอเค บัวลอย
เล่น Resident แล้วเล่นเขาร้องบัวลอยกัน
<laughs> วัวลอยมึงยิงกูทำไม วัวลอยโดไปโดของไปโดของไปเดี๋ยวกูไป
กูโดของรอเลยครับ
เดี๋ยวกูไปจัดการของข้างในก่อนโอเค yes ใช้คุ้มใช้คุ้ม yes เราจะเริ่มเราจะเริ่ม เราจะเริ่มประดกประโยคเด็กแล้วครับใช้ให้คุ้มกับโดให้แม่งให้หมดโอ้ย
โดโดให้เร็วแล้วใช้ให้คุ้มครับ
โอ้ยโอ้ยกระสุนแม่งแล้วกระสุนอะไรวะ ซื้อเป็นบล็อกโป้งเออกระแจต้องไปเลยเนี่ยโอ้ยช่างแม่งอะ โอ้ย วิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไปโอ้ย shit โอ้ย
ยิงแม่งอย่างนี้เลย
เฮ้ยเอามาล่ะ ยิงแม่งกำกระนำกระนำ เฮ้ยถอยดีกว่าเฮ้ย
ไอ้ ไม่โดนเว้ย
เฮ้ยถอยดีกว่าเฮ้ยไอ้กูมีนี่กูมีนี่ปากันปากันไปไปไประเบิดชาวล็อกไป
ช่างหนึกอึดยิงนัก
ระเบิดชาวล็อกระเบิดชาวล็อกไอ้เหี้ยมึงมึงมึงไม่ล็อกกูเลยไอ้ปิ๊กติดอีกแม่ง
กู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 ของแก๊สด้วยเดี๋ยวมันระเบิด
เครื่อง โอ้โหไม่ห่วงกูเลยห่วงแก๊สแสก เพื่อนที่ดีเว้ยห่วงแก๊สที่กับเพื่อน ยิงแม่งตูม ระเบิดชาวล็อก ระเบิดชาวล็อกระเบิดชาวล็อกระเบิดชาวล็อกชาวล็อกนี่ระเบิดชาวล็อกวางใส่แม่ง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 
โอ้โหโอ้โห
ยิงแม่งแล้วก็น้ำกัน
มันยางสดเลยครับตายเลยครับ
ตายเลยครับ
อีกแค่อีกทางหนึ่งยังยังไม่ได้ยิงยังไม่ยิงเลยครับ
ไม่ใช่เลยอ่ะไม่ใช่อ่ะคือมันไม่ได้ง่ายอย่างเงี้ย
ตายอย่างเร็วครับ
chapter หน้าเล่นเลดเวทรันดีกว่าครับ chapter หน้า
กระสุนยังค้างบนอากาศ
เออโดโดโดเย่ เฮ้ยเฮ้ยยิงได้โอ้โหแม่งระเบิด
<laughs>
มันไม่ได้ถังกูว่ามันไม่ใช่ถังแก๊สนะมันเหมือนถังไนโตรเจนนะเหมือนไอตอนภาคสี่อ่ะ
เออ
หรือถังแก๊สวะเออช่างแม่งเหอะ อุ้ยเชี่ยเปิดประตูเย่
อีก ใช้ยาเลยดิ
ใช้ยาได้เลยโอ้ yes มึงอะใช้
นึกเดี๋ยว มียาอะไรมั้งวะ
มึงมี green herb
เออกินเถอะธรรมดาเพราะว่าใช้คุ้มอืม
โอ้ใช้คุ้มใช้คุ้มโอเคไปเลย เฮ้ยกระสุนเป็นพก
กูจะได้โดกระสุนนี้
กระสุนเป็นพก
โดโดโด
โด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 แม่งไงหมดโดแม่งไงหมด
โดโดโด
คุ้มมากอะโดไปสิบห้านัดโอ้ yes แค่
ศพดิ้นได้ครับศพดิ้นได้
ยิงอะไรมึงมึงยิงอะไรมึงยิงอะไรมึงยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไร
ศพศพศพแดนลงไปกับพื้น นี่นี่นี่
เฮ้ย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 กูคิดแล้วครับแป๊บนึงรอรอกูแป๊บนึง ยิงตูดยิงตูดยิงตูด
ติดแต่แดนแดน เอ้ย
ไอ้คน
เออ
ยิงตูด ยิงตูดยิงตูดยิงตูด
โอ้โหกระสุนนี่ไม่ถึงลิ้นปี่เลย
ยิงตูดยิงตูดยิงตูดมึงดูดิ
กูไม่ก็ก็กระเติบ ไปที่หน้าลิ้น กระสุนนี่โอ้โห
กูว่าชาตินี้คงไม่เคลียร์แล้วเล่นกันอย่างเงี้ย
แม่งตายพอดี
ยิงตูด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 
ไม่มันไม่ตาย มันตายไปนานแล้ว
ยิงตูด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 
เลือดเลือดนี้แม่งจะแทงกระสุนอยู่แล้วเนี่ย
ไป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 เหอะไปเหอะ อ้าวศพหายยังไม่ตายครับไม่มีรอยกระสุนเลย เมื่อกี้ก็เจาะพื้นไป
ไม่ยิงรูตูดหนึ่งนิ้นปีเลยครับ
เช็ด ยิงแล้ว
ศพมันก็ขยับทีละนิดทีละนิด โอ้ยมันจะจบอยู่แล้วไอ้ยังยังนาวหลุดดิ้งอีก
มันนานอีกอะฮะนานหลุดดิ่ง กูก็ว่ามันหลุดนะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแล้วว่าเราจบ part นี้เราเข้าใหม่ดีกว่าโอเคไหม
โอ้โห
แล้วเข้าใหม่
นานเลยทีนี้
แล้วเข้าใหม่ดีกว่าไหมโอเคแล้วสร้างห้องใหม่เลยโอ้ยแก โอ้ย
มึงได้เล่นใหม่แล้วทีนี้ไอ้นาวหลุดดิ้งอีกรอบ
ได้เล่นใหม่กันเลย โอ้แม่งเอ้ย อ่าครับตอนนี้เรามาบัวลอยกันต่อนะครับ มีบ้าบัวลอยอ่ะเพิ่มเงี้ย
ไม่มีว่ะ
ไม่มีอ่ะกูก็เพิ่งลบทิ้งเมื่อบัวลอยอะไรกูเปิดไอพอดได้ไอพอดกูเสียงดัง
โอ้ไม่เอาเลยครับ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเย้
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบไม้ข้างๆนี่ครับ
เช่นเดิมครับ cutscene เราไม่ให้คุณดู yes
ติยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ โหมึงมึงโอ้โหกู
ยิงเล่นกับเหลือยี่ห้าเปอร์เซ็นต์กากสัตว์ครับ
กูว่านะรอบหน้ามึงอย่าเอากระสุน infinity เลยจริงโคตรมั่วจริง
ทั้งแม่งครับไม่เราไม่กลัวครับ
นะครับ โอเคครับเจอกัน part ต่อไปโอ้ yes